สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ นี่ค่ะ ยูโรผู้แสนซื่อนะคะ นี่น่ารักสุดๆเลย ไปไหนก็ไปด้วยค่ะ นี่สุดยอดเลย เราจะดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะ ยูโร ไปไหนก็ไปด้วยค่ะ ตอนนี้เรามาหาหน่อไม้เด้อค่ะ หาอาหารเย็นก่อนเด้อนะคะ เห็นไหมพ่อ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาขุดจนไม่ได้มีที่อยู่แล้วนะมันจะมีหน่อไม้ให้หาอยู่บ่
นี่
อืมเดี๋ยวพ่อบอกว่าเห็นแล้วนะคะ ทุกคน ต้องให้พ่อขุดค่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยจะมีแรงขุดนะคะ อ้าวตอนนี้
คุณนอเหี่ยวเด้อเขาคือบ่เอาวะ
สงสัยเขาไม่เห็นแล้วค่ะ เอาไปต้มเดี๋ยวมันก็จืดค่ะ ไม่ต้องเลือกหรอกเดี๋ยวเอาไปใส่เครื่องปรุงก็อร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ จริงๆหน่อไม้ก็ยังไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าฝนยังไม่ลง นะคะ ยังแห้งแล้งค่ะ ตอนนี้มันก็โอ้โหนะคะ ถ้าฝนไม่ตกอีกหนึ่งเดือนนี้ก็คงตายหมดนะคะ ยูโรส่องพ่อทำไมลูก อืม ดูตะกร้ามาใส่ค่ะทุกคน <laughs> เอาตะกร้ามาอ่ามซะบ่เนาะค่ะ โอ้แต่ว่าหน่อใหญ่นะคะโอ้โห ใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวดูนะคะนี่ นี่นะคะ เจอจริงๆค่ะทุกคน เดี๋ยวพ่อกำลังสับนะคะ โอ้นะนะ มันก็เอายากค่ะ เพราะว่าหนามนะคะอันนี้มันเป็นหน่อไม้ไผ่นะคะ ทุกคน ต่อดีหน่อยค่ะ ยูโรก็นะคะ เล่นรอพ่ออยู่นี่ เล่นรออยู่ เพราะว่า มันเอ่ออากาศดีค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในห้วยด้วยเนาะค่ะนี่ มันก็เลยไม่ร้อนค่ะ น้องก็เล่นแบบสบายๆนะคะ พามาเลาะอยู่แถวห้วยแถวนี้ละค่ะนะคะ อ้าวได้หรือยังคะพี่
มันสับยาก
โอ้ย เอาหยากกระซับอ่อนๆหลดจ้อยเลย ได้ยอดกระยาดอก
แต่กระป๋องนี่
นี่นะคะ เอฟ ซี หน่อไม้หน่อไม้ก็คืออันที่ขาวๆนะคะ นี่ค่ะหน่อไม้แต่แต่มันก็ดำอยู่นะคะนะ
มันอยู่หม้องใด
มันมันบังค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวแม่จะให้ดู ไหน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  นี่นี่นี่ค่ะหน่อไม้ค่ะ เขาไม่เห็นนะคะนี่ หน่อไม้ไผ่ป่าค่ะนะคะ ตอนนี้คุณพ่อยังสับไม่ได้ค่ะ ขึ้นข้างบนแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะหน่อไม้ไผ่ป่านะคะ เดี๋ยวคุณพ่อก็หาทางขึ้นอยู่ค่ะ ข้างบนนู่น ขึ้นไปข้างบนเพื่อจะสับหน่อไม้นะคะ
ใช้แต่ทางมันเตรียมเนี่ยซับไปขึ้น
โอ้ขึ้นข้างบนก็ได้เลยนะคะ เห็นอีกหน่อนึงแล้วค่ะ นี่นะคะ ทุกคนได้แล้วค่ะนะคะ สองหน่อนะคะ นี่เป็นหน่อไม้ไผ่ป่านะคะ นี่ ถึงมันจะดำแล้วก็เอาไป เอ่อปอกนะคะปอก ปอกแล้วก็แล้วก็จะ ฝานเล็กๆนะคะแล้วเอาไปต้ม ใส่เกลือใส่ชูรสหรือว่าใส่น้ำตาลก็ได้ค่ะให้มันจืดเร็วนะคะ แล้วก็ทำเอาไปแกง บางคนก็ไปทำห่อหมกก็ได้นะคะได้แล้วค่ะสองหน่อเดี๋ยวหาต่อไปอีกค่ะ นี่นะคะเห็นอีกแล้วหน่อนึงค่ะ แต่เสียมก็จะหลอนแล้วนะคะนะ มันสิหลุดออกละ นี่ค่ะเสียงหายใจพ่อ
กว่ามัน
ไหน
ยูโร
อือหือหน่อขาวเลยค่ะ
เอาไว้ไว้มดกัดนี่
ขาวจั่วเลยนะคะมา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  อันนี้เป็นหน่อที่สามนะคะทุกคนนี่
ใช้นอที่สี่เดี๋ยวบัดนี้
เราก็จะเอาไว้แกงวันงานนะคะ
มีนอเดียวบ่
ยังไม่ได้หาอีก คุณแม่หาเจอให้พ่อสับนะคะเพราะว่า มัน มันอยู่ในกลางกอเนาะนี่ นี่ค่ะขวัญใจเรา อ้าวเอาอีกแล้วบ่ลูก
ให้ถึงอีกแล้ว
อ้าวดินห้อย
หอบอีกแล้ว
จ้า
ไปออก
นี่นะคะหมดบ่พี่ นี่ค่ะได้แล้วสามหน่อค่ะตอนนี้นะคะ นี่นะคะเราก็หารอบๆเอ่อ ลำห้วยเล็กๆค่ะข้างนี้อันนั้นก็บ้านไร่ค่ะ นู่นค่ะบ้านไร่ใกล้ๆอยู่นะคะนี่หาลอกกินแถวใกล้ๆนี่ หากินใกล้บ้านค่ะ เลาะลำห้วยเล็กๆมายูโรมาดูกอนี้ก่อนลูก เพิ่งหากอเดียวนะคะ ได้แล้วค่ะสามหน่อนะคะนี่ ไปลูกไป โอ้น้ำทั้งหมด ไปไหนก็ยากได้ไหนแต่น้ำ ไม่รู้แล้วเขามาก้านบ่ นี่นะคะ อันนี้มะละกอนะคะนี่ถ้าเราอยากจะตำก็ มาเอาได้เลยค่ะมะละกอนะคะอันนี้จะสุกแล้ว มีหลายต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์แบบยาวๆหน่อยนะคะ นี่ก็จะมีพวก มะเขือพวงนะคะแต่บ้านกกอกเรียกมะแหงนะคะอันนี้
มาแหงมาแหง
มะแหงมะแหง นี่ค่ะภูเขา เดี๋ยวเราก็จะไปดูกอแถวนี้แล้วก็จะออกแล้วค่ะ สามหน่อนี้ก็พอแกงแล้วจ้ะนะคะเผื่อที่ ปอกแล้วก็ฝานเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้เยอะอยู่ค่ะ ใส่บวบใส่อะไรหลายๆอย่างแล้วมันก็ได้เป็นหม้อนู่นนะคะนั่นน่ะ นี่นะคะได้เพิ่มแล้ว ได้กี่อันคะพ่อได้สองเป็นเป็นห้าแล้วค่ะ ยูโรก็สงสัยจะได้แบกเหมือนเดิม มาลูกมาไปลงห้วยมะ นี่นะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้หวานนะคะ ที่คุณแม่ปลูกไว้หลายปีแล้วค่ะก็ใหญ่ ก็เดียวนี้ก็ถ้าได้ก็พอต้มอยู่นะคะ กำลังเริ่มออกเพราะว่าฝนก็ไม่ค่อยจะตก หึ เห็นแล้วป่ะพี่
เห็นบ่
โอ้โหเอาสับเอาเลยพี่เอ๋ย โอ้ออกอยู่ค่ะนะคะนี่ ต่อไปถ้าฝนตกแบบเยอะๆนี่ก็เยอะมากค่ะ กินดิบได้นะคะอันนี้หักเอาเลยก็ได้ค่ะพ่อ เสียดายเนาะ อยากจะสับเอาโอ้โหเอาบ้องมันด้วย ได้แล้วค่ะได้เยอะเลยเดี๋ยวเราก็เอาไปต้มนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะต้ม เดี๋ยววันที่นิมนต์พระมาก็ค่อยเอาออกมาแกง เดี๋ยวเราเลาะไปทางนู้นแล้วก็ออกเลยค่ะนะคะ นี่นะคะพ่อกำลังแกะแล้วก็จะกัดกินเลยนั่นน่ะนะ เพราะว่ามันได้ยอดป่ะพ่อ
หน่อไม้หวาน
น้องอันนะมาน่ะกินอันลำเขียวๆมันก็ยังหวานเลยเด้ อืม หวานบ่
อืม
อืม
หอมมัน
จ้ำน้ำพริกไหมมันหวานอยู่แล้วแม่ก็เคยกิน เอาแล้วค่ะนะคะ กินหน่อไม้ดิบซะแล้ว <laughs> นี่ค่ะหน่อไม้แล้วก็ยูโรนะคะ ร้อนจะได้แบกกลับ บ้านไร่ตามเคยนะคะนี่ อันนี้เขาเรียกว่าแหนงหน่อไม้ไผ่นะคะนี่นี่ ตั้งป่งเลยค่ะนี่เยอะแยะเลยนะคะอันนี้เอาไม่ได้ค่ะมันสั้น ให้มันยาวแล้วเราก็เอาไปปอกแกงก็ได้ค่ะแบบนี้นะคะ ค่ะยูโรมันเฝ้าตะกร้าหรือมันร้อน เอาพ่อ อุ้มเอาซะเดี๋ยวเราออกเลยได้เยอะแล้ว นี่นะคะแล้วก็กลับแล้วค่ะได้หน่อไม้แล้วนะคะ ยูโรก็ให้พ่อเหมือนเดิมนะคะ ไปลูกไป เพราะว่าถ้าเดินออกไปนี่ก็ลิ้นห้อยเลยค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่ายังอีกไกล นี่นะคะ ช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์นะคะดูโฆษณาชมคลิปให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ